ดีครับทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆฟุตบอลเด็ดๆประจำวันครับเหมือนเช่นเคยวันนี้เรามาอยู่กันที่คู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ครับเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลเวลาการแข่งขัน 22:30 น.เหมือนเดิมครับเรามาดูฟอร์มทั้ง 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมก่อนที่จะลงสนามกันในวันนี้กันดีกว่านะครับเริ่มจากเจ้าบ้านก่อนเลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมแข่งไปทั้งหมด 5 นัดหลังสุดในทุกรายการเนี่ยแบ่งเป็นแพ้ 2 แล้วก็ชนะ 3 นะครับเดือนนัดล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 2 ครับสามารถเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้1-0สำหรับทางฝั่งผู้มาเยือนครับอาร์เซนอลจ่าฝูงครับแข่งไปทั้งหมด 5 นัดหลังสุดในทุกรายการเนี่ยแบ่งเป็นชนะรวดกันเลยทีเดียวนะครับเดือนนัดล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 1 กันยายนครับสามารถเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้2-1เรามาถึงสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมก่อนที่จะลงสนามกันในวันนี้กันดีกว่านะครับเริ่มจากเจ้าบ้านก่อนเลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซือเอริกเทนฮากเพิ่งจะบุกเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้1-0ในลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผมสำหรับความพร้อมของทีมก่อนจะลงสนามเนี่ยจะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับนอกเสียจากอองโตนี่มาร์ซิอัลกับฟาคุโดบราดิสยี่นะครับสองแข้งเลี่ยงหน้าเดิมซึ่งยังไม่สามารถช่วยเหลือเพื่อนได้แน่นอนว่าเทนฮากเนี่ยจะเตรียมวางหมากมาในระบบเดิมครับ 4-3-3 โดยมีเจดอนซานโชครับมาคัสแรชฟอร์ดเอนโทนีอีลังกาครับเป็นสามประสานเดนหน้าคอยล่าสกอร์แล้วใช้บรูโน่เฟอร์นันด์ครับสกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็คริสเตียนอีเล็กเซนปักหลักคุมกลางตามสูตรเหมือนเดิม มาถึงทางฝั่งผู้มาเยือนนะผมอาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้านะเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะแอสตันวิลล่ามาได้2-1ในลีกในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมในวันนี้เนี่ยจะไม่มีชื่อของริสเนลสันครับติโมปาเต้นะครับอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ครับสี่แข้งเลี่ยงแข้งสต็อกซึ่งอยู่ในช่วงระหว่างพักฟื้นทั้งหมดคาดว่าอาร์เตต้าเนี่ยจะเตรียมจัดทัพมาในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยมีกาเบรียลเคซุสออกสตาร์ยีเป็นหน้าเป้าล่าตะข่ายและใช้บูกาโยซาก้าครับเอมิลสมิธโรกาเบรียลมาติเนลลี่ครับเป็นสามประสานแดนกลางคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบเหมือนเดิม มาถึงไฮไลท์เด็ดไฮไลท์สำคัญของคู่นี้กันดีกว่าครับทีมเยือนอาร์เซนอลเนี่ยช่วงนี้เข้าสู่สภาวะร่างทองจัดๆนะครับหลังคว้าชัย 5 นัดรวดท้ายในลีกครับเก็บ 15 คะแนนเต็มแบบนิ่มๆและซัดไม่เลี้ยงรวมทั้งสิ้นถึง 13 ประตูกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าไล่ตบคู่แข่งผ่านเกมที่เกือบจะตึงมาด้วย 3 แต้มโดยตลอดครับจัดได้ว่าแกร่งทั้งทั่วแผ่นฉะนั้นเนี่ยแผ่นหนักงานหนักเนี่ยยิ่งตกไปอยู่ที่เจ้าถิ่นครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แม้ผลงานใน 3 เกมลีกหลังสุดจะกำชัยรวดแต่ด้วยเนื้องานกับรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีทีเด็ดอะไรที่ฝากความหวังไว้ได้เลยแม้จะมองในมุมที่ได้เปรียบสุดๆก็คงจะเป็นลงบู๊ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่แค่นั้นจริงๆครับเชื่อว่าวันนี้เนี่ยอาคาโนกะบุกมาลูบคมได้ถึงที่อย่างแน่นอนนะครับเมื่อพิจารณาจากเรทเนี่ยที่ต่อออกมาที่ราคาเสมอนะครับวันนี้น่าจะออกเสมอตามนะครับแต่ก็อิงฝั่งอาร์เซนอลให้มากกว่าผมวันนี้อาจจะกำชัยเหลือนิดๆนะผมวันนี้ครับอาร์เซนอลอาจจะเสมอได้หรือไม่ก็ชนะออกไปครับผมวันนี้เอาใจช่วยครับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลวันนี้น่าจะเข้าวินนะผมขอให้ทุกท่านโชคดี